สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านกฤษณะเซอร์วิสนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวการติดตั้งประตูสไลด์ไฟฟ้า HYUNDAI H1 ติดตั้งโดยใช้อะไหล่แท้ TOYOTA AALPHARD นะครับลูกค้ามาติดตั้งเป็นฝั่ง AALPHARD นะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ทุกคนดูเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกดสวิตช์ในหน้าคอนโซลให้ดูนะ ระบบมีเซ็นเซอร์กันหนีบด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับ TOYOTA AALPHARD Toyota Granvia Estima Honda Freed นะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 094-547-1554 ครับจะมาติดต่อสอบถามรายละเอียดทางร้านกฤษณะเซอร์วิสปากซอยเอกชัย11ข้างแหลมเทคครับทุกคนสามารถไปติดตามเราได้ที่เพจ Facebook และ YouTube สวัสดีครับ